โดนหาว่าเป็นดาราตกอับ ขายครีม นีโน่ เมทนี ยังดูดีในวัย 55 ปี สำหรับนีโน่ เมทนี ถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ไม่ค่อยไปเป็นแขกรับเชิญที่ไหน ล่าสุดไปออกรายการของน้าเน็กเกตุเสพย์สวัสดิ์ โดยตอนหนึ่ง นีโน่พูดถึงเรื่องขายครีมงานถนัดว่า มีคนว่าในเฟซบุ๊กดาราตกอับไม่มีอะไรทำ เขาไม่ชอบอะไรไม่รู้ บอกจริงๆเลย ตั้งแต่ช่วงนี้ไม่มีงานทำ ครีมนี่แหละช่วยเราไว้ ถ้าไม่มีครีมลูกน้องอดกันหมดแล้ว ยอมรับอยู่ได้เพราะขายครีมจริงๆ งานนี้ไม่พูดถึงน้องรัก ตั๊กบริบูรณ์ไม่ได้ น้าเน็กถามว่ายืนยันตั๊กน่ารักมากๆ นีโน่ทำให้ตั๊กมีจนถึงทุกวันนี้ นีโน่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่จริง มันเป็นมาตั้งนานแล้ว ตอนมันวัยรุ่นอายุ 15 มาปรึกษาเรื่องความรัก มันมีแฟนอายุมากกว่า ขอไม่เอ่ยนาม ตอนนั้นไปมีเรื่องกับใครรู้ไหม บอกไม่ทำงานถ้าทำแบบนี้ มันไปมีเรื่องกับพี่หน่องบอสคัทช่อง3 คิดว่านีโน่พ่อยิ่งใหญ่มาก มันเอามาเล่าให้เราฟัง บอกมันพรุ่งนี้ไปขอโทษเลย วันนั้นว่ามันทั้งคืน แล้วก็พาไปหาพี่หน่องที่ออฟฟิศ พี่หน่องยังไม่รู้เลยว่ามันไปว่าที่กองจนเลขาพี่หน่องมาบอกพี่หน่องถึงรู้ จากนั้นพี่หน่องกับตักรู้จักกันรักกันมาก เรื่องแรกที่เคลียร์จากนั้นมันก็เข้าใจ ปัจจุบันนีโน่ เมทนีได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร ซึ่งผลิตออกมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นพริ้ง คนเริงเมือง ซึ่งต้องบอกเลยว่านีโน่ เมทนีนั้นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำละครให้ออกมาเต็มที่ที่สุด และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้านของนีโน่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ บนพื้นที่กว่า 2 ไร่ มูลค่าของบ้านอยู่ที่ประมาณ 9 หลัก เรียกได้ว่าใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว ที่ผ่านมาทำงานหนัก แต่ตอนนี้ดูสดใสขึ้น เราดูแลตัวเองมากขึ้น เนื่องจากอายุเยอะขึ้น มันก็ต้องดูแลปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ดูแลตัวเองมากขึ้น การกินการหลับ ภายนอกก็ใช้ครีมบำรุงดูแลตัวเอง ที่ออกกำลังกายเบา ไม่ออกกำลังกายหนัก วิ่งก็วิ่งได้แต่ไม่มากแบบมาราธอน วิ่งบนลู่วิ่งในเวลาที่กำหนด ไม่นานไม่เร็วเกินไป ขณะเดียวกันก็ใช้วิธีว่ายน้ำมากกว่าวิ่ง ว่ายบ่อเกลือ ไม่ว่ายในบ่อคลอรีน ตอนนี้ก็โอเค แข็งแรงตามอายุนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าดี ก็ช่วยได้หลายด้าน ตอนนี้เจ้าชู้ไม่ไหวแล้ว ผู้ชายทุกคนไม่ใช่หวัด เป็นแบบนั้น เพียงแต่ภาพลักษณ์ออกมาเยอะ เลยเยอะ ทุกคนมีโอกาสทำหรือเปล่า คนรู้จักเราเยอะ เรารู้จักผู้หญิงเยอะ คนเลยมองว่าเราเปลี่ยนคนไปเรื่อย แต่ว่าโอกาสเราเยอะหน่อย เลยเป็นที่จับตา ความรักช่วงนี้ปกติเลย นิ่งอยู่คนเดียวเดี๋ยวนี้เน้นทางวัด เป็นร้านอาหาร บ้านเพื่อน แมว ลิง ลงไม่กี่อย่าง เราไม่เคยโทรชวนเพื่อน เพื่อนโทรชวนเราตลอด เราอยู่บ้านก็อยู่ได้ ดูทีวี เล่นเกม อ่านหนังสือ มีความสุขอยู่กับตัวเองดี เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ทุกวันนี้มีความสุขแล้ว ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดถึงอะไรมากมาย ตอนนี้คิดถึงพ่อแม่ที่ต้องดูแล